ยี่สิบสามสิบชิ้นไม่มีปัญหาใช่ครับเพราะว่าผมถือว่ามันก็คุ้มนะ
ยี่สิบสำหรับแบบใหม่ ค่ะ
เราดูตลาดด้วยเขาก็พอใจของแถม
อืม อืม
ก็นึกถึงใจเราตอนเราซื้อของอะครับ
ค่ะ
แถมก็ดีลดก็ดี
เออ
เราก็ให้เขาเหมือนกัน
ให้เข้าเหมือนกัน ก็แถมเลย
ครับผม
ก็คือเป็นการโปรโมทแบบใหม่ที่เราทำมาด้วย
ใช่
แล้วมันได้ผลไหมคะ
ใช่ครับ ได้ผล
อืม
มากๆเลย
อืม
ครับผม
มีมีโทรมาสั่งกี่มากสุดกี่ชิ้น
มากสุดนี่ก็เป็นพันชิ้น
ตอนนั้นเป็นยังไง
เอ่อ
หนึ่งพันชิ้นอย่างนี้เหรอคะ
ครับผมก็ขอหนึ่งพันชิ้นก็คือเขาเคยเห็นงานแล้วแหละเขาซื้องานมาแล้วเขาก็จะของานหนึ่งพันชิ้นผมก็ก็คือช่วงนั้นผมก็ทำมาได้ระยะหนึ่งแล้วกำลังผลิตแล้วก็โอเค
ค่ะ อืม อ่าอืม
รูปแบบแล้วก็โอเคแล้วก็ไม่มีปัญหาก็ขอเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วกันเพราะว่าหนึ่งพันชิ้นก็เยอะพอสมควรครับเราก็ส่งไป
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับเขาก็พอใจเขาก็สั่งมาเรื่อยๆก็มีมากบ้างน้อยบ้าง
ค่ะ
ครับผมก็แล้วแต่แบบแล้วแต่ช่วง
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาขายอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวเหรอคะ
ใช่ครับจะมีตลาดนัดแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ อืม
อ่าตามสถานศึกษา
ค่ะ
ครับตามห้างก็มีครับผม
อืม
ก็จะเป็นส่วนอย่างนี้เป็นหลักเลย
อืม ชิ้นละกี่บาท
อ่า
หรือราคาเท่ากันหรือมีการแบ่ง
ราคาถ้าราคาขายปลีกนะครับ
ค่ะ
ราคาขายปลีกนี่ปกติผมจะแนะนำคนที่เอาไปขายก็ให้อยู่ที่ประมาณสี่สิบเก้าถึงเจ็ดสิบเก้าบาทก็แล้วแต่ว่ากำลังซื้อของแต่ละที่จะไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม ค่ะ เขาจะอืมไม่เหมือนกันอืม
ครับผม กำลังซื้อแต่ละที่จะไม่เท่ากัน
ค่ะ ซึ่งตอนเขาสั่งเนี่ย เขาจะสั่งเป็นรูปพวงกุญแจแล้วก็ตัวอักษรก็ราคาต่างหากหรือเปล่า
ใช่ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะจากความลึกๆในใจเรื่องการอยากหารายได้เสริมนะคะ เกิดเป็นไอเดียแล้วมันสร้างงานสร้างธุรกิจแล้วก็สร้างเงินให้กับหนุ่มน้อยคนนี้ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันว่ามันมีพวงกุญแจแบบไหนบ้าง แล้วมันติดอักษรยังไง แล้วมันมีทาสียังไงนะคะ หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ เดี๋ยวพบกันในช่วงสองกับ KonThaiKhemKheang ค่ะ ผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ KonThaiKhemKheang นะคะ วันนี้ KonThaiKhemKheang เป็นหนุ่มน้อยจากชัยภูมิค่ะ หรือมหาสารคามคะ
ก็ทั้งสองเลยละกัน
ทั้งสองจังหวัดเลยละกันเนาะ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเมื่อกี้เราบอกคุณผู้ชมไว้ว่า
<laughs> ครับ
มีหลากหลายแบบ
ครับผม
แล้วก็มีเทคนิคติดอักษรด้วย แล้วมีทาสีด้วยใช่ไหมคะอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
เรามาเริ่มดูกันดีกว่า มันมีแบบอย่างไหนบ้าง คุณปลาหมึก
ก็แบบก็จะเริ่มจากแบบที่เป็นเรียบๆไม่มีลวดลายมาก
ค่ะ
ครับผม
อย่างนี้ก็คือเป็นสี่เหลี่ยม
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ ให้คุณผู้ชมดูเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้ อ่า ไม้ที่ว่านี่มันทำจากไม้อะไรคะ
เป็นไม้อัดครับ
ไม้อัด
ใช่ครับผม
ตอนแรกก็เป็นไม้อัดเลยหรือเปล่า
เป็นไม้อัดเลยครับ
ทำไมถึงเลือกใช้ไม้อัด
ก็หนึ่งคือต้นทุนสองหาง่ายครับผม
ค่ะ
นี่คือเริ่มจากสิ่งใกล้ตัวเพราะเราเห็นไม้อัดเป็นประจำอยู่แล้วที่ซื้อที่ไหนเราก็รู้ที่ไหนก็มีครับผม
อืม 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 เบาด้วยนะ
เบาครับ
อ่า เบาด้วยมันประกอบด้วยยังไงบ้างไม้อัดกี่แผ่นอะไรยังไงอะคะ
ชิ้นงานนะครับ
ค่ะ
ก็ ในชิ้นนี้แล้วกัน
อ่า
จะประกอบด้วย ส่วนหลักๆสามส่วนนะครับก็คือเป็นตัวงานตรงตัวไม้นะครับจะเป็นตัวไม้
ค่ะ
นะครับสองก็จะเป็นส่วนของอักษรอักษรนี่ก็ทำจากไม้นะครับ
อืม ค่ะ
อักษรทำจากไม้แล้วก็จะมีเป็นส่วนของอะคริลิกปิดด้านหน้า
อืม
ครับผมเพื่อทำให้งานเรามีความทนทานมากขึ้นนะครับนี่จะเป็นสามส่วนหลักๆเลย
ค่ะ สามส่วนอ๋อแต่ก็จะมีเอ่อลวดลายมี
ใช่ครับผม ครับ
น็อตยึดแล้วก็มีตัวห้อยพวงกุญแจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ้าวเสร็จแล้วหนึ่งอันอย่างนี้
ใช่ครับ
ทีนี้ตอนลูกค้าเลือกเนี่ยก็เราก็จะกางให้ดูเลยว่ามีว่ามีแบบอะไรบ้าง
ใช่ครับผม
ใช่ไหมคะ
ครับ
ส่วนใหญ่แบบไหนขายดีคุณปลาหมึก
ก็จะเป็นแบบนี้
แบบที่เป็นชายหญิง
ใช่ครับเป็นคู่รักแล้วก็มีเวสป้าตรงนี้ก็ขายดีครับ
ใช่ไหมคะจะขายดี อ๋อเหรอ
ครับผม
ทำไมล่ะ
ก็ มันผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าลูก
สกอยซื้อไม่ใช่
ไม่ครับปกติผู้ใหญ่ก็ซื้อ
อืม อ๋อ
ครับไปทำงานก็อาจจะเป็นที่รู้จักอยู่แล้วหรือว่า
ค่ะ
ทุกคนก็อยากจะขี่เวสป้ากันด้วยอันนี้อาจจะมีส่วนใช่
อ่ามันเก๋มันเก๋คุณผู้ชมนี่อ่านี่เห็นไหม
ใช่ครับผม
เห็นไหมคะ นอกจากคู่รักเขาก็เขาก็จะใส่ชื่อคู่คู่ของเขาอย่างเงี้ยเหรอคะอ่าแล้วมีชื่อยาวๆไหมคุณปลาหมึก
ใช่ ใช่ครับผม ชื่อยาวๆก็ก็มีเหมือนกันครับ
แล้วทำไงอะคะ
ก็จะเป็นในส่วนของอย่างนี้นะครับผม
อ๋อ
อ่าถ้าเป็นชื่อยาวๆแล้วก็จะใส่แนวอย่างนี้จะเป็น
อ๋อไม่ใช่ว่า
ครับ
ชื่อยาวเป็นเมตรแต่ว่าใส่อันเล็กๆมันก็เป็นไปไม่ได้อันนี้เราต้องอธิบายลูกค้าไหมคะ
ครับ ใช่ ใช่อธิบายเหมือนกันครับว่า
อืม
เอ่อชิ้นงานแต่ละชิ้นเนี่ยจะใส่อักษรได้ไม่เท่ากัน
ค่ะ
เขาก็จะเอาชื่อมาให้เราดูแนะนำว่าแบบนี้ไหมตัวนี้จะใส่ได้ประมาณกี่ตัว
อืม อืม
เนี่ยครับผมเขาก็จะเลือกชิ้นงาน ว่าจะเอาแบบไหนดีเพื่อจะได้เหมาะกับจำนวนอักษรที่เขาใส่
ค่ะ อ๋อมียาวแบบทั้งชื่อและนามสกุลไหม
ก็
อืม
เอ่อสำหรับคนที่ชื่อสั้นๆนามสกุลสั้นๆก็มีครับ
ก็มีอ๋อแต่ชื่อนามสกุลก็ไปติดฝาบ้าน
มี
<laughs> ยาวยาวขนาดนั้นนะอ่ะอันนี้คือเขาแค่ให้ใส่ชื่อเล่น
ครับผม ใช่ครับ
สั้นๆอะไรอย่างนี้ค่ะ
ใช่ ครับ
คู่รักขายดี
ครับ
ใช่ไหมคะส่วนใหญ่วัยรุ่นเหรอคะซื้อหรือยังไง
ครับ ก็ส่วนใช่ครับส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นซื้อ
อื
ถ้าเป็นส่วนของคู่รักถ้าเป็นของผู้ใหญ่วัยทำงานขึ้นไปก็จะเป็นแบบเรียบๆหน่อย
ม แบบไหนคะแบบเรียบๆหน่อยอ๋อ
ใช่ ครับผม
แต่ทีนี้อ่ะ ให้ให้ให้ สาธิตเลยสาธิตอยากดูว่ามันเป็นยังไงสมมติว่า
ครับ
เข้ามาละอยากได้หนึ่งอัน
ครับผม
อันไหนดีคะ อันไหนดีเอาเมื่อกี้ดิอันไหนอันไหนอันไหนดี
ลองเลือกดูเลยชอบแบบไหน ตัวนี้ไหมครับ
ตัวนี้ทำไมถึงเลือกตัวนี้ล่ะคะทำไมคุณปลาหมึกถึงเลือกตัวนี้ให้ ให้ก๊อตคะ
อ่าน่ารักดี
อ๋อน่ารักดีดีมากอืมอ่ะโอเคอันนี้คือตัว
<laughs> ครับปลาวาฬ
ปลาวาฬอ่ะยังไงต่ออ่ะสมมติเราเลือกอันนี้แหละเลือกอันนี้แล้วไงต่อ
อ่าเลือกปลาวาฬแล้วก็
ค่ะ
บอกว่าจะใส่ตัวอักษร
เลือก ใช่ อ๋ออันอันนี้เราแนะนำไหมว่าใส่ได้กี่ตัว
ชื่ออะไร อันนี้ก็จะใส่ได้ประมาณหกตัวอักษรนี่นะครับก็จะมีตัวอย่างตัวอักษร
อ๋อ
อ่ ด้านบนตัวอักษรก็จะเป็นตัวตกแต่งก็จะเป็นรูปการ์ตูนต่างๆได้เหมือนกัน
ค่ะ อ๋อคือ มีทั้งรูปตัวการ์ตูนนี่คุณผู้ชมลองดูนะมีตัวการ์ตูนอยู่แถวบนแล้วก็
ครับ ตัวอักษร
A ถึง Z
ใช่ครับผม
เป็นตัวภาษาอังกฤษ
ใช่ครับ
ตัวภาษาไทยไม่ทำเหรอ
ก็ทำบ้างอาจจะเป็นงานในส่วนของนี่ครับตัวป้ายทะเบียน
ค่ะ ไป
เป็นทะเบียนรถไปเลย
อ่าเห็นไหมว่ารถคันนี้อย่างนี้อืม ภาษาไทยก็มีด้วย
มีครับผม
มีด้วยอืมตอนแรกมีภาษาอะไร
ตอนแรกภาษาอังกฤษอย่างเดียว
อย่างเดียวแล้วทำไมทำไมถึงต้องทำภาษาไทยขึ้นมาคะ
ก็รถก็เยอะอีกเหมือนกัน เราอยาก
รถ
ขยาย
อ๋อ
งานออกไปเราก็เริ่มจากก็เป็นพวงกุญแจเหมือนเดิมนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าคนที่ใช้รถเขาก็ส่วนหนึ่งเขาถามว่าเออพวงกุญแจแบบอยากได้เป็นป้ายทะเบียนของตัวเอง
อืม อืม
อะไรเงี้ยก็ถามเยอะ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 เราก็เลยครับก็เลยได้มาเป็นงานส่วนนี้
ค่ะค่ะ อ๋ออ่ะอ่ะเริ่มละเอาวันนี้ใส่ได้หกตัว
ครับผม ครับผม
ก็เลือกก่อนนะคะ
ครับผม
อ่ะ G O W T กี่ตัวละ G O T T สี่ตัว
ครับผม
เราก็สามารถเลือก ตัวตกแต่งได้ด้วยอ่ามีมากมาย
ได้ครับผมเลือก ได้เลยลองดู
อ๋อเอาเป็นเอาเป็นโน้ตดนตรีอย่างนี้ดาวอย่างนี้ก็ได้
ครับ ได้ครับ
ใช่ไหมคะอ่ะลองลองหลังจากเลือกแล้วเลือกตัวอักษรแล้ว
โอเค ครับพอ ลูกค้าเลือกตัวอักษรแล้วเราก็จะ
ค่ะ
มาติดตัวอักษรกันนะครับ
อืม
ก็จะมีตัวอักษรเราก็จะใส่กล่องไว้
กล่องไว้อย่างนี้
เพื่อความสะดวกใช่ครับผม
อ่า
เพื่อความสะดวกในการติด
ค่ะ
ก็ใช้กาวลาเทคนะครับแปะนิดนึง
กาลาเทค ค่ะ
นี่อาจจะเป็นตัว ที่
G O W T ตัวเอาเราเริ่มจากตัวหลังก่อน
ค่ะตัวไหนก็ได้ครับแล้วแต่สะดวกเลย
อ่า เอาตัวไหนก็ได้ อ่า T T อ่า T T
อันนี้ก็เป็นตัว G เพราะว่าเราต้องจัดอีกทีหนึ่งอยู่แล้ว
ตัว T พี่ ตัว G มีสองตัวนะอ๋อตัว
ครับผม
G ตัวแรก
ว่าเราจะมาจัดอีกทีเราจะวางตัวอักษรไปก่อน
อ๋อ วางไปก่อนอืมฉันก็กลัวเขียนชื่อฉันผิดค่ะ
<laughs>
อ่า
อาจจะไม่วางตรงก็ได้ถ้าชอบก็แล้วแต่คนชอบนะครับบางทีลูกค้าก็มาจัดเองก็ได้ก็ไม่มีปัญหา
ค่ะ อ๋อ
ครับ
G O T T ค่ะ O ตัวเดียว
อ๋อ G O T T นะครับ
อืม อ่ะ T ติดกาวติดกาว อย่างนี้อยู่เหรอคะ
อยู่ครับกาวลาเทคเป็นกาวที่สำหรับใช้งานไม้โดยตรงเลย
อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วก็จะเป็นการประหยัดต้นทุนด้วย
อืม
ผมนี่แล้วก็จัดดู G O T T นะครับ ประมาณนี้ ถ้ามันยังดูว่างๆเราก็จะใส่ตัวตกแต่งเข้าไปเพิ่ม
อ่าอ่างั้นก็สามารถเลือกตัวตกแต่งได้
ได้ลองดู
เอาเป็น
ครับผม
โน้ตดนตรีอ่า
ครับ
มีไหม
มีตัวโน้ตตัวนี้ นี่เลย
โน้ตดนตรีอ่า
ก็เลือกมุมแล้วกันก็ด้านหลังได้ตัวนึง
ยังว่างอยู่ไหมคะอีกตัวหนึ่งเอาเป็นกีตาร์
ครับ
นี่นี่อยู่นี่ใช่ปะอ่า
อ่าโอเคใช่ครับ นี่ก็จะเป็นกีตาร์
เริ่มสนุกเริ่มสนุกอ่าจริงๆแล้วมันสนุกนะได้ได้มีส่วนร่วมกับ่
<laughs> สนุกครับ ใช
กับของที่ตัวเองอยากได้อ่ะ
ใช่ครับ
อืม
นี่
อ่าเสร็จ
ก็จะเป็นหนึ่งชิ้น
อย่างนี้เลยเสร็จ
ก็ติดตัวอักษรเสร็จหลังจากติดอักษรนะครับแล้วก็ ครับผมและนี่ก็จะเป็นตัวอักษรที่ติดเสร็จแล้ว
เห็นไหมคะ
ครับผม
อ่าแป๊บเดียวเลยคุณปลาหมึก
ครับ
อ่ะต่อไป
ต่อไปก็จะเป็นการใส่แผ่นอะคริลิกตัวหน้านะครับคือตัวนี้เราไม่ได้เอาขึ้นมาด้วย
อ๋อ ค่ะ
ก็จะเอาแผ่นอะคริลิกจะเป็นตามรูปปลาวาฬก็จะเป็นรูปปลาวาฬอย่างเงี้ยครับตัดไปแล้วแล้วก็จะใส่แผ่นอะคริลิกเข้าไปแล้วก็ใส่น็อตใส่พวงกุญแจ
อ่า ค่ะ ใส่พวงกุญแจ
ครับก็เสร็จเป็นชิ้นงานหนึ่งชิ้น
เสร็จ
ครับผมถ้าอยากระบายสี
อืม
อ่าลูกค้าอยากได้สีไหนล่ะ
ค่ะ
ก็สั่งมาแล้วก็ระบายให้ครับผม
อ๋อสีเราใช้สีอะไรอะคะ
เป็นสีอะคริลิกครับผมเป็นสีอะคริลิก
ค่ะ อืมก็คือหลังจากที่เราติดตัวอักษรนั่นแหละเราก็ระบายสีลงไปได้เป็นออกมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้คุณผู้ชม
ครับ ใช่ ใช่ครับ
เลือกเลือกสีได้ด้วย
เลือกสีได้
อืมงั้นแสดงว่าตอนขายนี่ลูกค้าก็นั่ง
ก็มุง
นั่งล้อมวงกับเราอยู่อย่างนี้เลย
ครับผม
ใช่ไหมอืม
ใช่ครับ ใช่
นะคะอ่ะหลังหลังจากที่แบบว่าเสร็จปุ๊บเอากลับไปปุ๊บ
ครับ
ใช่ไหมคะเขาเขามาบอกไหมว่าเขาชอบหรืออะไรยังไง
ก็
หลังจากซื้อไป
มีบางคนเขาก็บอกชอบนะอยากซื้ออีก
ค่ะ
อยากได้แบบอื่นๆด้วยอยากรับไปขายด้วยขายยังไงมีครับมีตลอดบางทีเขาเห็นเราไปขายนานๆที่บางทีผมก็ไม่ได้ไปนะครับหลังจากเริ่มผลิตตรงนี้ก็เริ่มมาขายส่งแล้ว
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็จะไม่ค่อยได้ไปขายเท่าไหร่เขาก็จะมาถามพี่ทำไมไม่เห็นเลยเดี๋ยวนี้ไปไหนมาผมก็บอกอ๋อช่วงนี้ก็ทำส่งนะครับ
อืม อืม
ก็จะมาบ้างบางงานก็จะมีลูกค้าประจำเขาก็จะมาซื้อ บางคนซื้อไปครั้งนี้
อืม
อีกครั้งนี้อีกเทศกาลต่างๆก็ซื้อไปฝากที่บ้านด้วยฝาก
ค่ะ
คนที่รักด้วยฝากเพื่อนด้วยอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบคนที่ชอบก็จะบอกต่อๆกันมา
อืมอืม อืม
ครับผมนี่คือข้อดี
อืม
ของงานที่ลูกค้าได้มีส่วนร่วม
อืม
ครับผม
อืม แล้วเพื่อนๆล่ะ
ก็พอทำอะไรอย่างหนึ่งคือเพื่อนๆก็เริ่มเรียนเริ่มปีสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
ก็คือที่ผมเรียนเนี่ยจะมีจบสามารถจบหลักสูตรสามปีครึ่งได้ถ้าสามารถ
อ๋อแล้วแบบเร่งรัดอืม
ใช่ ใช่ครับก็ ช่วงเทอมสุดท้ายมันก็หนักกันแล้วเพื่อนก็เริ่มไม่ไหวก็ผมบอกว่าอ่าก็ไม่เป็นไรก็เราจะเลิกก็เลิกก็ผมก็ไม่ได้ว่าแต่ผมก็เออยังไงเราก็ทำต่อละ
ค่ะ อ่า ค่ะคุณปลาหมึกก็ดำเนินสู้ต่ออ่า
เพราะว่า ใช่ สู้ต่อมาต่อถามว่าผมเหนื่อยไหมก็เหนื่อยมากๆยิ่งเทอมสุดท้ายยิ่งอะไรด้วยแต่ว่าผมว่าเออถ้าเราผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นกำลังใจด้วยทำให้เราเข้มแข็งขึ้นด้วย
อืม อืม
ครับในที่สุดผมก็ผ่านมาได้
อ่าหลังหลังหลังจากปีปีสี่ใช่ไหมเทอม
ปีสาม
ปีสามครึ่งอ่าเทอมสุดท้ายก็หนัก
ครับผม หนักมาก
ตอนนั้นออเดอร์เยอะมาก
ออเดอร์เยอะมากจนถึงณวันสอบ
ค่ะ
<laughs> ณวันสอบ
ได้อ่านหนังสือไหมคุณปลาหมึก
ก็ อ่านประอ่านก่อนสอบอะครับพูดง่ายๆประมาณถ้าอย่างดีก็ประมาณหนึ่งวัน
อ่า ห้านาทีก่อนเข้าห้อง
ก็ อ่าน่าจะหนึ่งวันอยู่ครับหนึ่งวัน
<laughs> อ๋อหนึ่งวันอ่า
ครับผม
เพราะอะไรเพราะว่าเราก็ต้องรีบทำให้ลูกค้า
ใช่ครับคือ ก็เราอยากไม่อยากให้ลูกค้ารอ ก็นึกถึงใจเราว่าเออถ้าสมมติเราอยากได้ล่ะเราอยากขายล่ะแล้วมันจะทันกับวันที่ลูกค้าเขาขายไหม
ค่ะ อืมอืม อืม
เพราะบางคนเขาไม่ได้ขายทุกวันเขาจะขายสัปดาห์นึงอาจจะสองสามวันเงี้ยครับผมก็อยากอยากให้เขาพอใจอยากให้เขารู้สึกดีมันก็จะเป็นผลกับเราในระยะยาวด้วย
อืม ค่ะ
ก็ถ้าเราพอทำได้ก็ทำ
อืม
เต็มที่ครับผม
ตอนตอนแรกลายมันคงไม่เยอะหรอกตอนตอนเนี้ยแต่ตอนขายส่งเนี่ยลายเยอะไหม
ครับ เยอะมาก
เยอะเลยเยอะแล้วเขาแบบเขาเลือกยังไงอะฮะตอนที่จะสั่งออเดอร์
อ่าเราจะมีแคตตาล็อกให้
มีแคตตาล็อกอีกต่างหากอืมเป็นแบ่งเป็นยังไงฮะ
ครับ ก็ ก็จะเป็นเป็นแคตตาล็อกรวมไปเลยว่า
ค่ะ
สินค้าใหม่ประจำสัปดาห์ตัวนี้เป็นยังไงคือจะส่งรูปไปด้วยส่งงานใหม่ไปด้วยเพราะว่าบางทีดูเฉพาะรูปมันมันก็ไม่เห็นใช่ครับ
อ่า ดูไม่ออกไม่เห็นภาพอืม
ใช่ครับแล้วก็จะส่งรูปไปด้วยแล้วก็ พอหลังจากแคตตาล็อกต่อมาผมก็ทำเป็นเว็บไซต์
ค่ะ
ครับก็ประมาณหนึ่งเดือนได้แต่ว่าก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างบ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้ถึงกับสวยหรูมากมายก็ต้องพัฒนากันต่อไป
อืม ค่ะ
ครับผม
ที่บอกว่าสี่เหลี่ยมธรรมดามันก็เป็นลายพื้นๆเป็นรูปแบบพื้นๆ
ใช่ครับ ใช่ครับเหมือนตัวนี้เลย
ใช่ไหมคะ อ่าสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็เป็นรูปแบบแต่ว่ามันก็จะมีลายอื่นๆเช่นสัตว์
ใช่
ซึ่งน่ารักมากแต่ละตัวอันนี้คิดเองว่าจะเอาสัตว์อะไร
ครับผม ใช่ครับคิดเองครับบางทีเราไปเจอรูปไปเห็นกล่องขนมเห็นรูปนั้นรูปนี้แล้วก็ถ่ายมาแล้วก็มาร่างมาร่างแบบว่าเราจะใส่ตัวอักษรได้ไหมื
ค่ะ อ ม
ครับผม แล้วก็มาลองมาทำแบบแกะแบบ
อืม ค่ะ
บางแบบทำมาลูกค้าไม่ชอบก็มีเหมือนกัน
ก็มี
ครับมี
อืมเช่น
ก็จะเป็นตัวที่เป็นเค้าโครงแต่ไม่มีรูปเลยแบบเป็นโครงไว้สำหรับระบายสีอย่างเงี้ยครับ
อ๋อซึ่ง
ครับ
คือบางชนิดมันก็ ถ้ามาเป็นเอาละมามาเป็นลายเส้นหรือตัดเป็นแบบนี้มันก็ดูไม่ออก
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
เขาก็เราก็ยุบแบบนั้นไป
ค่ะ
ก็เป็นบทเรียนว่าเออต่อไปเราทำงานควรจะไปในทิศทางนี้นะ
อ๋อแต่ดิฉันแอบเห็นแล้วล่ะ
ครับ
อันหนึ่ง อันนี้ทำ